เจอแมงทับสวยๆนี่บินมาหานี่ เนี่ยน้องปีกแมงทับ งามๆเลยเนี่ยตัวสวยเลยบินมาเกาะมาหาเนี่ย เนี่ยบ่เจอ30กว่าปีแล้วสวยๆเลยปีกแมงทับนะ ไปลูก ไปเอามามันไม่ยอมไปอ่ะ ไปเร็วบินไปเร็ว งามวิวธรรมชาตินะมีแมงทับมาเกาะงามงาม บรรยากาศสวยๆ ไปลูกไป ไปเลยบินไป ขึ้นไป เนี่ยงามงามสีสวยด้วยเนี่ย ขึ้นไป ไม่ไปเว้ย ให้ไปไม่ไปไม่ให้บินหนีไม่ไปเลยเว้ย สวยๆเว้ย ลูกอ่ะ บ่ยอมไปเว้ย ยังเกาะอีกให้ไปไม่ไปขึ้นต้นมะพร้าวไป สีสวยมากเลย ดำนาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว